ตามข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกและอรรถกถาต่างๆว่าสมณเพศในสมัยนั้นท่านทำกันอย่างไรนะแล้วก็ฆราวาสในสมัยนั้น เข้าไปศึกษาพระธรรมอย่างไรนะแล้วของเรานี้ประยุกต์เอามาใช้ได้มากน้อยเท่าไหร่ เพราะว่าเราศึกษาในลักษณะนี้ก็คือทำให้เรามองเห็น พระรัตนตรัยได้ชัดเจนขึ้นนะจะได้รู้จักพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้านั้นในความเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์นี้พระองค์แสดงอะไร แล้วพระธรรมที่แสดงนี่คืออย่างไร นะพระสงฆ์ที่ปฏิบัติตาม พระธรรมเหล่านั้นท่านปฏิบัติอย่างไร เอาท่านเหล่านั้นเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์เป็นเครื่องชี้แนะ ในลักษณะนี้แหละเรียกว่าเป็นผู้ที่ถึงพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่ไปในเบื้องหน้า เสร็จแล้วในถ้อยคำเหล่านั้นของท่าน ที่ท่านแสดงมานั้นเป็นพระธรรมเกี่ยวกับหมวดใดเราเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปปฏิบัติได้อย่างไรแล้วก็หารายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนั้นให้เพียงพอ เราจะได้ปฏิบัติตามถูก สิกขานั้นเป็นชื่อของอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญา อย่างที่เรามาเรียนกันอย่างนี้นะถ้าเรียนนี้มาจากคำว่าสุตตะนะมาจากสุตตะ แต่ถ้าศึกษานี่หมายความว่าเจริญแบบนั้นจริงๆศึกษากับปฏิบัตินี่อันเดียวกันเลยนะภาคปฏิบัติกับศึกษานี่อันเดียวกันเช่นฟังเรื่องศีลกับรักษาศีลเนี่ยนะขณะที่รักษาศีลพิจารณาเรื่องศีลทำความเข้าใจในเรื่องศีลปฏิบัติไปด้วยอย่างนี้เรียกว่าศึกษาสิกขาเป็นศีลสิกขาแต่ถ้าหากว่าฟังเรื่องศีลนะโอ้โหศีลเนี่ยคืออะไรมีลักษณะอย่างไร มีอาการปรากฏอย่างไรมีอะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดศีลศีลมีกี่อย่างมีกี่ประเภทศีลมีอะไรเป็นเครื่องเศร้าหมองศีลมีอานิสงส์อย่างไรฟังเรื่องนี้เรียกว่าสุตตะทำความเข้าใจให้เพียงพอถ้าเอาไปปฏิบัติเจริญตามนั้นอันนี้เรียกว่าสิกขา เป็นสิกขาเพราะฉะนั้นกัลยาณปุถุชนนี้ก็ยังเป็นผู้ที่ทำการศึกษาแต่ว่าผู้ที่ศึกษาจริงๆนั้นเรียกว่าพระอริยสาวกนะพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์อรหัตตมรรคนี้เรียกว่าพระเสขะเสขะก็คือพระผู้มีการศึกษาแต่ยังไม่จบ ถ้าพระอรหันต์นี้ก็เรียกว่าพระอเสขะท่านศึกษาในสิกขาสามนี้จบแล้ว